ในสูตร EM ในการใช้สารเร่งพอสองนี้นะครับ เราก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็น EM เศษ ผลไม้เศษผักในบ้านนะครับ ที่ผมมาทำ เป็นน้ำ EM เก็บเอาไว้ใช้นะครับผมนี่นะครับ นี่ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วครับ น้ำ EM เราก็นำไปเอาไปกรองแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็น EM จากเศษผักเศษผลไม้ในบ้านนะครับผม ที่เราได้ทำเก็บเอาไว้นะครับ ก็เอาไว้ใช้เองแล้วก็ไว้ จำหน่ายด้วยนะครับผมเพราะเราทำทีนะเราทำเป็นถังใหญ่เลยของผมก็ถังร้อยลิตรนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ คือน้ำ EM จากเศษผักผลไม้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับผม ช่วย ให้อาหารในดินช่วยย่อยสลายดินหลายอย่างนะครับนี่นะครับของผมก็จะทำเป็นขวดอย่างนี้นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับนี่ครับก็เป็นขวดอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ว่าอยากจะทำเก็บไว้ในบ้านนะครับผมไว้ใช้เองอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนการทำของผมนะครับผมก็จะบอกทุกขั้นทุกขั้นตอนที่ผมได้ทำนะครับให้กับทุกคนได้ดูนะครับผมเพราะมันเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากนะครับผม EM นี่นะครับ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้พาทุกคนไปดูน้ำ EM ที่ผมได้หมักเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูพามาดูขั้นตอนการทำน้ำหมัก EM ของผมนะครับ แบบ เขาเรียกว่าแบบย่อลงมานิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนเห็นอัตราส่วนแล้วก็การทำด้วยและทุกคนที่จะเอาไปทำที่บ้านด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำถังใหญ่ๆนะครับสำหรับคนที่มี บรรจุภัณฑ์เล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเศษผักผลไม้ที่ไม่เยอะนะครับผมนี่นะครับก็มาดูนะครับนี่ผมก็ไปขอจากร้านผลไม้มานะครับร้านขายผลไม้ผมก็ไปขอมาพวกเศษเปลือกแตงโมแล้วก็นี่เป็นผักที่บ้านนะครับผมที่ผมเก็บจำหน่ายแล้วก็เป็นใบที่เหี่ยวแห้งเราก็เก็บออกมานี่นะครับผมก็จะเป็นพวกเปลือกแตงโมเปลือกแคนตาลูปอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ กากน้ำตาลนะครับผม กากน้ำตาลนะครับเป็นน้ำ ก็เป็นน้ำเปล่านะครับในถังอันนี้เป็นถังยี่สิบลิตรนะครับถังยี่สิบลิตรผมก็ใช้กากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับนี่นะครับทุกคนจะได้มีอัตราส่วนในการทำที่ ได้พอเหมาะนะครับผมจะทำเก็บไว้ในบ้านนะครับถ้ามีถังที่ไม่ใหญ่มากนี่นะครับผมกากน้ำตาลนะครับถ้าเกิดว่ากากน้ำตาลเนี่ย ทุกคนหายากนะครับผมตามบ้านใครหายากก็เอาน้ำตาลทรายแดงนะครับผมน้ำตาลทรายแดงสักหนึ่งกิโลมาละลายน้ำนี่นะครับอันนี้กากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับนี่เป็นถังน้ำยี่สิบลิตรนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอากากน้ำตาลเทใส่ลงไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้เรายังใส่น้ำไม่เต็มนะครับ เพราะว่าผมละลายกากน้ำตาลก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่พวกเศษผักผลไม้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาจะ เอาน้ำใส่เข้าไปให้ครบยี่สิบลิตรนะครับผม นี่นะครับกากน้ำตาลนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ในอัตราส่วนที่ผมใส่น้ำกากน้ำตาลหนึ่งลิตร หรือว่าใครจะน้อยกว่านิดหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพวกเปลือกแตงโม กล้วยที่มีรสชาติหวานผลไม้ที่มีรสชาติหวานก็เราลดปริมาณน้ำตาลลงได้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ ข้อสำคัญของผมก็คือเขาเรียกว่าการทำ EM โดยใช้สารเร่งพอดสองนะครับผม สารเร่งพอดสองนี่ก็คือเป็นสาร ผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะครับผมที่ช่วยเร่ง ย่อย ช่วยเร่งย่อยพวก ผลไม้ผักที่เราได้ใส่ลงไปนะให้เขาสลายตัวเร็วนะครับผม นี่นะครับ ก็ในถังยี่สิบลิตรนี้เราก็ใส่ ห้าสิบกรัมนะครับผม ส่วนผมที่ใส่ผมถังร้อยลิตรนั้นผมใส่ทั้งซองเลยนะครับ ครับพอเราใส่ครบสองอย่างแล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อนครับ คนให้เข้ากันประมาณสักห้านาทีนะครับผม ประมาณนั้นนะครับนั่งคนไปก่อนให้กากน้ำตาลแล้วก็พอสองเราย่อย เข้าไปเยอะไปไปสลายลงไปในน้ำที่เราได้ได้ได้เตรียมเอาไว้นะครับผม ขั้นตอนไม่ยากนะครับก็ ถ้าเกิดใครที่มีเวลาทำมันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ ทำแป๊บเดียวครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับผมเราทำเก็บไว้ใช้ในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นที่ผมจะมาบอกอข้อดีของมันก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่มีวัตถุดิบ ที่ในช่องของผมที่ผมแนะนำในการทำเตรียมดินปลูกผักอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนหาวัตถุดิบยากนะครับผมน้ำ EM ตัวนี้นะครับก็สำหรับพื้นที่บ้านใครที่มีดินดินเดิมอยู่แล้วแต่ดินอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเราก็ ขุดดินโกยดินเข้ามาเป็นกองก่อนนะครับผมเป็นกองแล้วเราก็เอามูลสัตว์ มูลขี้งัวขี้ไก่หรือไม่ก็ขี้หมูอะไรก็ได้ครับที่เราหาง่ายที่สุดผมคิดว่า มูลสัตว์นี้ทุกคนน่าจะหาง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เอามาผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับดินเดิมนะครับ แล้วก็เอาน้ำ EM นี่นะครับราดลงไปนะครับผมราดลงไปทุก ห้าวันนะครับผมราดลงไปเลยนะครับประมาณอ่าห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรถ้าเกิดว่าหนึ่งบัวรดน้ำผมคิดว่าก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบซีซีประมาณนั้นนะครับรดทุกห้าวันเลยครับแล้วก็ผสมพรวนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับแล้วก็รดไปเรื่อยไปเรื่อยประมาณหมักเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ดินนั่นแหละครับผมเอาไปปลูกผักได้เลยครับผมจะได้ไม่ต้องไปหาวัตถุดิบแบบที่ผมได้ทำอยู่เพราะบางคนก็หายากครับผม ก็บางทีก็บางคนก็ไปหาพวกแกบดำไม่มีแกบดิบไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เอาแบบง่ายๆ ก็คือดินเดิมจากที่บ้านเลยครับ ของใครที่มีข้างบ้านที่มีดินเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียว ดินอะไรก็ตามนะครับ ก็เอามาหมักกับขี้งัวนะครับ มาผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ขี้งัว อาจจะถ้าเกิดบอกว่าใครบอกว่ามีดินน้อยก็เอาสองต่อหนึ่งก็ได้ครับ ขี้งัวสองดินหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็มาลดด้วยน้ำ EM เนี่ยนะครับ ลดทุกๆห้าวันลดไปเลยครับ แล้วก็พรวนไปเลยนะครับ ผม พรวนไปให้เต็มที่เลยครับ ผม ห้าวันเราก็ทำเอาไว้พอครบหนึ่งเดือนครับผมดินนั้นนะครับ ทุกคนเอามาลองปลูกได้เลย รับประกันเลยครับปลูกแล้วงามมาก พอตอนที่เราปลูกผัก เราก็มีจุลินทรีย์สองตัวก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทุกคนสามารถทำเก็บไว้ที่บ้านได้นะครับ ผมก็มาลดผักทุกวันเลยครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร พอเราหมักดินเสร็จแล้วก็เอาสังเคราะห์แสงนั่นแหละครับลดผักทุกวันเลยครับก็มีสองตัวนี้ก็อยู่สบายแล้วครับผม รับประกันได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเพิ่ม ให้ผักมันเจริญเติบโตเร็วผักมันออกดอกเร็วเราก็ไปทำฮอร์โมนไข่เพิ่มฮอร์โมนไข่ขาวเพิ่มฮอร์โมนนมสดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำง่ายๆเพราะว่าวัตถุดิบพวกนั้นมันหาง่ายนะครับผมทำตั้งเอาไว้ติดในบ้านได้ ใครที่ว่าไม่ได้ปลูกมากก็ทำปริมาณน้อยครับไม่ต้องทำเยอะ แต่ถ้าใครที่คิดว่ามีวัตถุดิบที่บ้านเยอะอยากจะทำเก็บไว้ด้วยขายด้วยก็ลองคิดดูลองทำดูนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เอามาใส่นะครับผมเศษผลไม้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม เศษผักผลไม้เราของใครที่มีเหลือไว้ก็เนี่ยลองดูนะครับ หรือว่าบางทีเราซื้อมากินเองซื้อมาทานเองเราไม่ได้ทิ้งอาจจะทำย่อส่วนลงไปในกระป๋องที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือคิดตามอัตราส่วนที่ผมได้บอกไปนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ครับพอเราใส่ผลไม้อะไรเสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ ให้ครบยี่สิบลิตรที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับผม ครับผมนี่นะครับถังยี่สิบลิตรเรา นะครับผม ก็ในสูตร EM ในการใช้สารเล่นสารเร่งพอสองนี้นะครับ เราก็ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันนะครับผม ส่วนที่ทุกคนเห็นที่ผมพาไปดูที่ถังที่ผมหมักเอาไว้ได้ครบหนึ่งเดือนแล้วเมื่อกี้นะครับไอ้ส่วนที่มันเป็นพวกเศษผักเศษผลไม้นะครับ ที่มันยังไม่ได้ย่อยเป็นเพราะว่าผมไปเติมทุกครั้งที่ผมมีผมก็จะไปเติมได้ตลอดนะครับทุกคนก็สามารถเติมได้ตลอดนะครับถ้าเราไม่ได้กรองใช้หมดเราก็เติมพวกผักเศษผักเศษผลไม้วันละนิดวันละหน่อยเราเติมได้นะครับเติมลงไปเลยนะครับผม เติมไปได้เลยผมก็จะมาเติมบ่อยๆถ้าเกิดว่าผมซื้อมากินแล้วก็มันมีเปลือกผลไม้เปลือกผักอยู่อะไรเงี้ยก็จะเอาไปเติมในถังตลอดเลยครับผม เดี๋ยวมันก็จะไปย่อยสลายลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็แค่นี้เองครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเราตั้งไว้สิบห้าวันเราก็ใช้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่ว่ามีดินปลูกผักไม่ค่อยสวยงามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูนะครับน้ำ EM เนี่ยทำแล้วก็ไปรดราด ก็ได้นะครับเหมือนผมผมก็ทำไปด้วยผมก็จำหน่ายด้วยผมก็จำหน่ายในราคาที่ไม่แพงนะครับของผมก็ ขวดละสิบบาทนะครับในของผมนะครับ ก็ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเปลือกผลไม้เศษผักเยอะๆนะครับ ผมลองดูนะครับ ลองทำเป็น รายได้เสริมของที่บ้านเราก็ได้นะครับสำหรับคนที่ มีอยู่วัตถุดิบอยู่เยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ลองทำดูเราจำหน่ายได้ในราคาไม่แพงเพื่อที่จะให้เกษตรกรหันมาใช้พวก จุลินทรีย์น้ำอินทรีย์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราสามารถทำขึ้นเอง โดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ผม อย่าลืมนะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ